Location สุดเฟี้ยว จะเลี้ยวไปบางแสนก็ง่าย หรือจะเลี้ยวไปเซ็นทรัลออกสุขุมวิทก็โคตรสะดวก ของแถมเพียบอีกต่างหาก หลังนี้เลย บางแสนริเวอร์ อยู่ใจกลางอ่างศิลา ถนนมิตรสัมพันธ์ 15 เข้ามานี่ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ จอดรถอีก 1 คันของแถมจัดเต็มเราไปดูดีกว่าว่าคิดดีโฮมเขาทำอะไรให้บ้าง กับพื้นที่ 25 ตารางวาที่เขามาให้นะครับ นี่ดูจากโรงจอดรถเราปูกระเบื้องให้ใหม่ใส่ระแนงเพิ่มความเป็นส่วนตัว และแอบติดหลังคา PU โฟมอีกด้วย มาครับดูเข้ามาถึงตัวบ้านจะเจอกับบ้านโล่งๆแบบนี้ ยกฝ้าหลุมให้ด้วยหูยสูงโปร่งต่างหากเข้ามาโคตรจะสะดุดตา เรา built-in กำแพงนี่แล้วเดี๋ยวจะวางชั้นวางทีวีตรงนี้ก็ยังได้เลยนะ ที่สำคัญนี่ดูโต๊ะรับประทานอาหาร 1 ชุดใหญ่ๆนี่สี่ที่นั่งรับประทานกันได้ทั้งครอบครัวเลย และในส่วนของห้องนอนนี่ตามมา หลังนี้นะเขามี 2 ห้องนอนนี่ อันนี้ห้องนอนด้านหน้า เราติดหน้าต่างไว้ให้แบบนี้นี่มีกรงเหล็กอะไรด้วยนี่ปลอดภัยหายห่วงมุ้งลวดก็ยังมีโอ้โห และในส่วนห้องด้านหลังนะครับ นี่หน้าต่างโอ้โหเป็นไงนี่เนื่องจากมันเป็นห้องด้านในนะเขากลัวจะอึดอัดเกินไปเลยใส่หน้าต่างมาให้หนึ่งช่องแบบนี้ และห้องน้ำเราก็ดีไซน์ออกแบบให้ใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะปูกระเบื้องผนังปูกระเบื้องพื้นสุขภัณฑ์ทุกชิ้น เราเปลี่ยนครบวางระบบน้ำให้ใหม่อีกด้วย และโซนครัวไม่ต้องพูดถึงนี่จุดเด่นของคิดดีโฮมนี่ครับ built-in เคาน์เตอร์รูปตัว L จะให้เต็มนี่ฮูดดูดควันเตาแก๊สและที่สำคัญนี่ครับ เด่นเด่นสว่างจ้าแบบนี้ช่องแสงนะฮะบอกเลยว่ามีช่องแสงเนี่ยจะทำให้ครัวเราสว่างไม่ต้องเปิดไฟประหยัดตังค์อีกตั้งเยอะ และด้านนี้นี่ ขอโทษครับ นี่ถังสำรองน้ำใหญ่ๆที่ทางคิดดีโฮมเราแถมให้นะ และนี่ปั๊มน้ำอีกหนึ่งตัวคู่กันไปเลย ครับผมใครที่สนบ้านใจกลางอ่างศิลาถนนมิตรสัมพันธ์ 15 นะ ไปบางแสนก็โคตรง่ายเพียงแค่ 5 นาที หรือจะไปเซ็นทรัลชลบุรีแค่ 10 นาทีเท่านั้นอยู่ใจกลางชลบุรีเลยก็ว่าได้ ของแถมจัดเต็มเดินระบบน้ำระบบไฟใหม่ชุดโซฟาชุดโต๊ะรับประทานอาหารอะไรอีกอะปั๊มน้ำถังสำรองน้ำดีไซน์ทันสมัยมาก renovate ให้ตั้งแต่0ยัน100เลยใหม่หมดทุกอย่างที่สำคัญฟรีโอนฟรีทุกขั้นตอนการเดินเรื่องนะคิดดีโฮมเขาจัดให้อยากมาชมบ้านสวยๆแบบนี้นะไม่เชื่อนะว่าบ้านมันสวยอย่างที่ผมบอกเนี่ยต้องมาดูด้วยตาตัวเองสนใจบ้าน renovate สวยๆจัดเต็มแบบนี้นะคิดดีโฮมจัดให้ตามเบอร์นี้เลยติดต่อเข้ามานะครับไว้เจอกันไปบ้านหลังต่อไปก่อน